สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ้านสวนบ้านไร่สิพาเข้าป่าอีกแล้วจ้า ลงจากรถได้ได้ตาหน่อย สิพาพี่น้องย่างป่าเด้อจ้าเด้อสิพามาหาเห็ดจ้ามื้อนี้มา มามาพี่น้องมาตามมาสิได้จักดอกบ่น้อมื้อนี้น้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งก่อน พี่น้องเบิ่งป่าดู ย่างนำป่า ย่างนำทางนี่จ้าบ่กล้าเข้าลึก ย่างเบิ่งก่อนมันสิมีบ่นำหมู่นี่พี่น้อง หาเห็ดหาเห็ดจ้าพี่น้อง มีบ่น้อยเห็ดเฮานี่น้อ หาเห็ดจ้ะพี่น้องหาเห็ด หาเห็ดหาเห็ดมาเด้อพี่น้องมาหาเห็ดนำกันเด้อจ้า นี่นี่ดอกหนึงแต่บ่แม่นเห็ดกินดอกพี่น้องเห็ดหยังบุเห็ดเพิงละกินได้อยู่แต่บ่เอามันแก่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แก่แล้วแก่แล้วอันนี้แม่นเห็ดอีหยังนอนี่เนาะ นี่แหม อุ้ยบ่เอาบ่เอา บ่ฮู้จักบ่เอาเนาะพี่น้องเนาะ ย่างมาทางนี้ก่อน อู้อู้อุ้ยนี่พี่น้องพี่น้องอุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว หมูเห็ดเพิงตัวนี้แหมเอ้บ่แม่นหมูเห็ดอันมันปูพี่น้องแน่พูดอ่ะ โอ้ยเห็ดมันปูพี่น้องแน่มันหลีอยู่น้ำหมูนี่ตัวนี้แหม นี่พี่น้องมันดอกมันแหงบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเก็บเก็บก่อน เก็บก่อนจ้า นี่นี่นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ มันสิ ซุ่นอยู่น้ำดินเนาะค่ะเนาะ เก็บเห็ดมันปูจ้า เก็บกองไว้ก่อน อืม ดอกบ่ใหญ่ปานใดเนาะ นี่ เห็ดมันปู ภาษา Finland เพิ่นเอิ้นเห็ดแกนตะเลนลีพะนะพี่น้องแกนตะเลน แกนตะเลน เอิ้นถือบ่ล่ะบ่บุพี่น้อง บ้านสวนบ้านไร่ใน Finland ก็ได้เอิ้น ซื้อเห็ดถือก็บ่บุแต่บ้านเฮาเอิ้นเห็ดมันปูเนาะจ้ะเนาะ มันกำลังสิออกไหมจ้ะนี่ กำลังสิออกไหม ออกใหม่ๆ ดอกน้อยๆดอกน้อยก็เอาเนาะจ้ะเนาะเก็บไปกินบ่ได้เก็บไปขาย เก็บไปกิน ยุงหลายหลายเด้อพี่น้องยุงป่า ยุงป่าพี่น้องเอ้ยเข้าป่ากับยุงก็หลาย เดี๋ยว เก็บกองไว้เดี๋ยวค่อยสิไปตัดที่หลังเนาะจ้ะ โอ้ยนี่แม่ดอกนี่แม่ อืม แล้วก็สิไปล้างเอา โอ้ยยุงเอ้ยยุงหลายคักให้ มันสนอยู่ในเห็น เนี่ยหาเนาะพี่น้อง โอ้ยหลายคักโอ้ยอันนี้เห็ดน้ำหมากพี่น้องนี่เห็ดน้ำหมากพี่น้องเห็นบ่ เห็ดน้ำหมากฝนมันตกใหม่ๆจ้ะฝนตกเมื่อคืนนี่ เห็ดกำลังสิออก จ้ะพี่น้อง นี่ เห็ดกำลังสิออกแล้วจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง มันสนอยู่น้ำมัน สนอยู่น้ำหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ เสร็จละนี่นี่ดอกหนึ่งพี่น้องนี่นี่นี่ ดอกหนึ่งจ้า เห็ดมันปูจ้า เห็ดมันปูเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเฮาก็คือสิบ่อึดเห็ดกินดอกเนาะจ้าเนาะ Finland ก็บ่อึดนานี่เห็ดหลายโอ้ย โอ้ยขาหักเบิด ขาหักจะพี่น้องค่อยๆเก็บเอา เนี่ย อุ้ยดอกนี่ดอกใหญ่พี่น้องนะ ดอกใหญ่เลยดอกนี่ปะ ดอกนี้ก็ดอกใหญ่ ค่อยหาเอาเนาะพี่น้องเนาะนี่มันมันสนอยู่บางเทื่อเขาก็บ่เห็นเลยพี่น้องนี่ ดอกใหญ่อยู่สามดอกอยู่นี่ แต่ดอกสวยๆแต่ตรงนี้ นี่เห็ดแดงพี่น้อง เห็ดแดงก็มี เอาเห็ดแดงไปแกงน้ำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งที่เถาแล้วอุ้ยมีหอดทากพี่น้องโอ้ยข่อยตื่นทากพี่น้องแล้วเบิ่งทาก ข่อยตื่นเบิดอุ้ย พี่น้องดูปุ่นน่ะมันหมุนอยู่ทางในพุ่นพี่น้องปุ่นน่ะปุ่นน่ะปุ่นน่ะ ต้องพี่เบิ่งออกดีๆปุ่นน่ะพี่น้อง หมุนอยู่ปุ่นน่ะ ทางในพุ่น เพิ่งสิเกิด อืมว่ะ ดอกนี่ดอกบักงามเลยพี่น้อง ตุ่มๆงามๆ เฮ็ดอีหยังอีกนี่พี่น้องบ่ฮู้อย่าเอาเด้อพี่น้องเด้อ บอกเจ้าของ <laughs> อันนี้พี่น้อง อันนี้กินบ่ได้เด้อนี่จ้า สวยสังหารเด้อจ้าเพิ่นเอิ้นนี่ สวยสังหารนี่กินบ่ได้จ้า อันนี้เห็ดพิษเด้อพี่น้อง นี่ ตั้งฉายาให้เพิ่นเลยนี่จ้า นี่ สวยสังหารจ้า สวยสังหาร กินไม่ได้นะคะ ห้ามเอา ห้ามแตะ ห้ามต้อง กินแล้วตายเลย พี่น้องจ้า พ้อเห็ดแดงจ้า เห็ดน้ำหมากบ้านเฮา Finland เอิ้นเห็ดอัน อีหยังก็น้อหนอจำบ่ได้พี่น้อง โอ้ มันคืออันคือทรงสีแก่เลยจ้ะพี่น้องแม่ อุ้ยบ่แก่ปานใดดอกจ้ะ ขามันขาวๆอยู่ ไปแต่แกงแซ่บอยู่พี่น้อง บ้านสวนบ้านไร่สิเอาไปแกงอยู่ อือนี่แม่พี่น้องปุ่นอะ ใส่ตาใส่ตาพี่น้อง ดอกนี้ก็ไข่อยู่เอาไปแกงเนาะพี่น้องเนาะ นี่นี่นี่ไข่อยู่ไข่อยู่ โอ้ย เห็นไหม ดอกนี้จุ่มจุ่ม จุ่มอยู่กับแห้งอัน เป็นขาเว้าๆแม่จานเป็นอีหยังคือเป็นสันเห็นไหมพี่น้อง ขามันแหมบ่เอาดอก เบิ่งสองดอกนี่ สองดอกนี่ก็แก่แล้วจ้ะพี่น้องเห็นไหม เห็ดแดง อุ้ยแต่ขามันอันแกนอยู่จ้ะ ขามันทรงแกนอยู่ มันสวนมันเราสิเอาไปแกงจ้ะ เอาไปแกงเป็นหนึ่งหนึ่งจิ้มน้ำพริกกระแซ่บด้วยนี่จ้ะพี่น้องนะ เห็ดน้ำหมากแดงบ้านเฮา มีแต่ดอกใหญ่ๆ โอ้ยปุ่นนะ สิเอาไปแกงพี่น้อง นั่น นี่ดอกนึง ขามันก็เป็นเว้าๆเดี๋ยว สิเอา ตัดเอาแต่ดอกมันดอก ยุงก็หลายหลาย ยุงเยอะมากๆเลยพี่น้องเอ้ย ยุงหลายครับ มีดอกหนึ่งมีแต่แมงกินเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะข้างในก็หลายเด้พี่น้องพุ่นน่ะมีแต่เห็ด นั่นมีตั้งแต่เห็ดเด้พี่น้องน่ะน่ะ เนี่ยข้างในก็หลายพี่น้อง เห็ดแดงเห็ดน้ำหมากมันแก่แล้วบ่เอาดอกเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะเต็มอยู่หลายคักหลายเนี่ย เห็ดน้ำหมากหลายหลายพี่น้อง มันสวนมันไหลบ่เอาหลายดอกเห็ดแดงมันแก่แล้ว มันพ่อดอกตุ่มๆไข่แน่ อุ้ยพุ่นน่ะดอกนึงพี่น้อง พี่น้องจ้าพุ่นพุ่นดอกนึง เห็นอีกแล้ว นี่พี่น้องเห็นอีกแล้วดอกนึง โอ้ยดอกนี่อัน โอ้ยมันเฒ่าแล้วพี่น้องมึงเนี่ย โอ้ยเฒ่าแล้วบ่เอาบ่เอา เฒ่าเฒ่าเฒ่า นี่ก็หลายหลายพี่น้อง นี่ดอกน้อยๆดอกดอกกำลังจุ่มเนี่ยพี่น้องเนาะเนี่ย เอาก้อนดอก จุ่มกับแกงแซ่บแล้วเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย เห็ดมันปูพี่น้อง ดอกน้อยน้อยหมูนี่กำลังกำลังออก นี่ปุ่น ดอกน้อยๆพี่น้อง บ่เอาก็เสียดาย หาบ่ได้มาอีกเนาะพี่น้องเนาะเก็บออกก่อน มันยากงานบ่ได้มาดูเด้พี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ไปทำงานจ้าก็เลยได้มาเก็บเห็ด สู่พี่น้องเบิ่ง จ้ะ อืม เห็ดจ้ะพี่น้องนี่เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่มันสนอยู่นำมัน หญ้าเนาะพี่น้องเนาะ ดอกน้อยๆนึงดอก เดี๋ยวก็สิไปปาดขามัน ตอนหลัง นี่ดอกนึงพี่น้อง ลี่อยู่อยู่ซุหม่อง เดี๋ยวเก็บอยู่ทั้งใต้กันพี่น้องเดี๋ยวมันได้เกิดมันเกิดเป็นหมู่เลยได้จ้ะ นี่ นี่จ้ะ มันได้เกิดเกิดเป็นหมู่เลย อืมเดี๋ยวมันสนอยู่ มันสนอยู่น้ำหญ้า อืมกัด อืมพี่พี่น้องเนี่ย ส่วนอยู่ข้างล่างจ้ะ ดอกน้อยๆก็มี ยุงจ๋ายุง ยุงทำไมเยอะอย่างนี้ยุง เดี๋ยวพี่น้องดอกน้อยๆมันกำลังสิเกิดไหมพี่น้องหลายหลาย เต็มอยู่ เห็ดเพิงหวานพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งแง่ดอกบางใหญ่ ก็บ่ใหญ่ไปในดอกจ้าดอกงามๆดอกตุ่มๆงามๆพอดีพี่น้อง โอ้ยขามันอันนี้แล้ว ขามันแม่งแล้วพี่น้องมึงเนี่ย มึงเนี่ยโอ้ยเสียดายให้ เสียดายให้พี่น้องแต่ดอกมันดีอยู่ เออสิไปปาดเอาดอกมันดอกขามันกินไม่ได้แล้ว แม่งเบิดพี่น้องเนี่ย ฝนตกใส่มัน นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง มาเก็บเห็ดเอ็น มันปูพ่อเห็ดเพิงหวานพี่น้องเนี่ยน้ำจุ่มๆงามๆพุ่นล่ะ โอ้ยดอกนี่สวยๆกำลังละอ่อนเลยพี่น้องดูเนี่ย กำลังงามพี่น้อง นี่นี่สองดอกหนึ่ง ดอกนั่นเหี่ยวแล้ว บ่เอา เอาดอกนี่พี่น้องเนี่ยกำลังอ่อนๆเลย เดี๋ยวไปตัดขาที่หลัง